กระผมในนามรักษาราชการ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบเอ็ด มีความยินดีที่ทุกท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในงานแถลงข่าวในวันนี้ ก่อนอื่นกระผมขอแจ้งถึงความเป็นมาของการจัดงาน งานมหกรรมสินค้ายางพาราครั้งที่ สาม ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมยางพารา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม ภาคที่ สิบเอ็ด ในฐานะผู้จัดหวัง ว่างาน หวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะก่อให้เกิดการพัฒนาและเป็นการเผยแพร่ความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่เป็นปัจจุบันเพื่อ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารแก่ธุรกิจอุตสาหกรรมยางพารา ที่มีความทันสมัยและมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยมีในกิจกรรมในงานประกอบด้วยการจัดนิทรรศการผลงานนวัตกรรม เทคโนโลยี การวิจัยและการพัฒนาด้านยางพาราจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับยางพารา
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแถลงข่าว การจัดงานมหกรรมสินค้ายางพาราครั้งที่สาม ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมยางพาราไทย เป็นอุตสาหกรรมที่มีอนาคตของประเทศไทย มีมูลค่าการส่งออกต่อปีมากกว่า สามแสนล้านบาท ปัจจุบัน ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่ง ในการส่งออก ของโลก โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรมแผ่นยางดิบ กลุ่มอุตสาหกรรมน้ำยางข้น กลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยาง และกลุ่มอุตสาหกรรม ไม้ยางพาราแปรรูป แต่ผู้ประกอบการไทยเองยังประสบปัญหาสำคัญคือ ปัญหาการพัฒนากระบวนการผลิตให้ถูกต้อง รวมถึงเทคโนโลยีการแปรรูป ซึ่งส่งผลต่ออัตราการสูญเสียและต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับรัฐบาลไทยมีนโยบายเพิ่มการใช้ยางในประเทศ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง ในประเทศ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอุตสาหกรรมยางพารา ในการให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีและสิทธิพิเศษอื่นๆ รวมทั้งมาตรการต่างๆ เพื่อจูงใจให้ภาคอุตสาหกรรมมีการใช้ยางพาราเพิ่มขึ้น เพื่อให้การพัฒนาอุตสาหกรรมยางของไทยเป็นไปอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ ในการแข่งขันในตลาดโลกได้กำหนดจัดกิจกรรมงานมหกรรมแสดงสินค้ายางพาราครั้งที่ สาม Rubber Product Expo ครั้งที่ สาม ขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบปี หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ น โดยเป้าหมายสำคัญของการกิจกรรมนี้ เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาและเผยแพร่ความก้าวหน้าด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบัน เพื่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร แก่ธุรกิจอุตสาหกรรมยางพาราที่มีความทันสมัยและเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง นักลงทุน และผู้ประกอบการธุรกิจยางพาราของไทย